ก็พอเข้าเกมเสร็จก็ให้สร้างโปรไฟล์ใหม่นะครับ New Profile ครับผม ใช้ไซส์เปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ Java Barat ไปตรงโหมดครับผม โหมด Manager นะ ก็มีอยู่ 4 ไฟล์นะครับ 4 ไฟล์นี้นะครับ เอานี้ก่อนนะอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ เรียงลำดับเลข1 2 3นะครับ เรียงไปเลยนะครับ โอเค ใช้ตัวโกงเวลด้วย ทีนี้ครับ Play Module นะครับ Play Module ตรงนี้เปลี่ยนนะครับผม เป็น Java Barat นะครับ เขากด Creative ไปเลย ก็เลือกเมืองครับ เลือกเมืองครับผม อยู่ตรงไหนเลื่อนลงมาตรงนี้ด้านข้างนะครับ มาด้านซ้ายมือนะครับ มีแค่นี้ละมั้ง นี่ตรงนี้ครับ มีอยู่3เมืองด้วยกันนะครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวพาทัวร์ครับผม เดี๋ยวพาบินดูครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มี10ล้อนะครับ คล้ายๆประเทศบราซิลหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะบราซิลนะครับ ก็ขอบคุณที่คนที่ทำ map ด้วยนะครับ ที่มี map ใหม่ๆมาให้เล่นนะครับ โอเค บินดูเลย ทางก็แคบๆประมาณนี้นะครับ ทางแบบคล้ายๆชนบทอะไรประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบนะครับนี่ โอ้ยทาง โค้งแบบนี้น่าเล่นมากเลยนะครับเนี่ยโอ้ย เยี่ยมไปเลย เอาทางนี้ตันละ นี่ครับทางแคบๆอย่างนี้นะครับ มีป่ามีอะไรนี่ มีข้ามน้ำด้วยนะครับ กล้องจะไวไปไหน นี่มีข้ามน้ำตรงนี้ด้วย ธรรมชาติมากเลย สวยดีนะผมว่า ทำมาได้สวยเลยครับดูน้ำทะเลครับ แจ่มไปเลย ว่าแต่ทำไมมันไม่มีรถเลย โอ้ มีทางอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ my god น่าขับเล่นมากเลย ขรุขระเลยครับผม มีเมืองตรงนี้ น่าจะกว้างพอสมควรนะแบบนี้ผมว่า เฮ้ย เอาแล้วตรงนี้จะไปยังไงเนี่ย อ๋อข้ามด้านข้างตรงนี้เหรอ สุดยอดไปเลย ไปครับบินต่อครับผม สวยดีสวยดี ทำออกมาได้สวยมาก ก็ใช้ไฟล์อยู่4ไฟล์ด้วยกันนะครับ เก็บไปเลยนะ มีสถานีรถบัสใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยกว้างอยู่นะผมว่านะ เสียดายวิวเขาตัดแคบไปนิดนึงนะครับวิวตัดแคบไปนิดเดียว ก็มีอยู่3เมืองด้วยกันนะครับแบบนี้มี3เมืองครับเป็นแบบเล็กๆนะครับ แต่ผมว่ามันไม่เล็กเลยนะดูมันไกลมากเลยครับ นี่ ศูนย์รถเหรอ ตัน สวยดีสวยดี ขับเล่นน่าจะมันนะ ภาพอาจจะ สายนิดนึงนะครับ เมาส์มันไวครับผม โอเค ให้ดูคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ เฮ้ย ต้นไม้ตรงนี้ ต้นไม้ตรงนี้มันยังไงเนี่ย ไม่ได้ เป็น 2D เฉย แมปก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ ดาวน์โหลดแล้วครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็เล่นได้เลยนะครับ ตัวโกงเวลผมก็มีให้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวมีมาอีกครับ ผมหามาเทสเรื่อยๆครับ ทั้งโหมด รถแล้วก็โหมด แผนที่แล้วก็รถนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ